สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวมิถุน ลัคนามิถุน แล้วก็ราศีมิถุนนะคะ ยินดีต้อนรับทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำคลิปประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ไปดูกันค่ะว่าในสองสัปดาห์นี้นะคะไพ่อยากบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวมิถุนบ้าง คุณได้ไพ่ Knight of Wands ค่ะ เก้าไม้เท้า Nine of Wands สามเหรียญ King of Cups Nine of Pentacles นะคะ แล้วก็จะเป็น Two of Swords Seven of Pentacles Two of Pentacles นะคะ แล้วก็สิบถ้วย ใต้สำรับของเราก็จะเป็น King of Wands ค่ะ ค่ะเพื่อนๆราศีมิถุนนะคะ โอ้โห ได้ไพ่ปิดท้ายกันนะคะ ได้ใต้สำรับเนี่ย King of Wands นะคะ ออกมาบอกว่าทุกๆเรื่องนะคะ ในช่วงในช่วงสองสัปดาห์นี้นะคะ คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะประสบความสำเร็จเป็นที่น่าพออกเป็นที่น่าพอใจ การงานก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะ ผลิดอกออกผล ค้าขายทำธุรกิจส่วนตัวก็จะได้กำไรงามค่ะ สามารถที่จะ เรียกว่ารู้สึกมั่นคงนะคะ รู้สึกมั่นคง รู้สึกเป็นที่พออกพอใจ แล้วต้องบอกเลยนะว่าเพื่อนๆชาวมิถุนคนไหนนะคะ ไปแข่งขันในเรื่องอะไรก็แต่นะคะ การสมัครงานไปแข่งขันนะคะ สอบอะไรไว้ก็แล้วแต่นะคะ ดูเหมือนว่าคุณจะเป็นม้ามืดนะ ได้รับรางวัล ได้รับ เอ่อ เรียกว่าความสำเร็จในเรื่องของการงานด้วย มองว่า ก่อนหน้านี้นะคุณมีการทุ่มเทให้กับผลงานชิ้นนี้หรือการแข่งขันนี้มากๆเลย ใครที่กำลังสอบแข่งขันนะคะ บอกได้เลยว่าคุณเป็นม้ามืดนะ ในแบบที่คุณเองก็ไม่คาดคิดก็ได้ว่าคุณจะได้รับการเรียกตัวการสอบสัมภาษณ์ หรือได้รับอตอบตกลงว่าไปเริ่มงานได้แล้วนะ คุณจะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับในเรื่องของธุรกิจการงานของคุณนะคะ หรือใครที่ไป นำเสนอผลงานเอาไว้ ชิ้นงานเอาไว้ ให้แบบเหมือนกับพิจารณานะคะ คุณก็จะได้รับการพิจารณาในงานนั้นๆด้วย หรือในผลงานนั้นๆด้วย หรือการไปเสนอขายอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไปเสนอผลงานเนี่ย คุณก็จะได้รับคำตอบว่า อุ๊ย งานของคุณเนี่ยผ่านโปรเจกต์นะ อ่า ผ่านนะ เขาอาจจะรับซื้อ อาจจะ อ่า เหมือนกับ พิจารณาผลงานของคุณเนี่ย ในแบบที่ว่าไปต่อยอดในเชิงธุรกิจก็ได้เช่นกันนะคะ คุณจะมีงานต่อเลยล่ะ เป็นเรียกว่าโชคดีอ่ะ คุณจะรู้สึกเหมือนโชคดีเกี่ยวกับในเรื่องของงานของคุณค่ะ ที่บางทีเนี่ยเราทุ่มเทใจจดใจจ่อว่า เอ้ย งานมันจะผ่านไหม เขาจะรับเข้าทำงานไหม เขาจะเรียกตัวไหม เอาเป็นว่า มีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของงานค่ะ ส่วนน้องๆคนไหนนะคะที่กำลังเรียนนะคะ เรียนเกี่ยวกับทางด้านงานเขียนคือบางทีเนี่ยเราอาจจะมีชอบอะไรในในเชิงแบบในพรสวรรค์ของเราเนาะงานเขียนงานเขียนนิยาย เขียนนิทานงานศิลปะเรียกว่าเป็นเชิงแนวคิดแบบไอไอเดียสร้างสรรค์เกี่ยวกับผลงานในแนวในแนว art art artist แบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าในช่วงสองสัปดาห์นี้ คุณก็จะสามารถที่จะสร้างเงินสร้างทองมีคนมาถูกอกถูกใจในผลงานเขียนของคุณ ในงานศิลปะของคุณ มันมีเงินเข้านะ ใครที่มาทางด้านนี้นะ มีเงินเข้าจริงๆค่ะ อาจจะมีคนมาถูกใจขอซื้อผลงานของคุณเนี่ย ขอซื้อนิยายของคุณ ขอซื้อละครบทละครของคุณเนี่ย ไปทำละครอะไรแบบนี้ คุณเสนอออกไปเยอะๆเลยนะ ในช่วงสองสัปดาห์นี้ คุณจะได้โอกาสเงินโอกาสทองนะคะ โอกาสที่งานของคุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จต่อยอดในอนาคตแล้วก็สร้างความมั่นคงให้คุณในอนาคตได้เช่นกันนะ ใครที่มาทางสายนี้นะ บอกได้เลยว่าคุณจะโชคดีมากๆ งานของคุณจะเข้าตานะคะ เป็นที่รู้จัก เอ่อ จะมีชื่อมีเสียงมากขึ้นนะ และไพ่ King of Chalice ออกมาบอกว่า ในช่วงสองสัปดาห์นี้จะมีไอเดียบรรเจิด มันจะ มันจะสามารถที่จะต่อยอดมีความคิดมีไอเดียอะไรสร้างสรรค์เนี่ยทำให้หน้าที่การงานของคุณเนี่ย คืออันนี้มันจะเน้นในเรื่องของการงานการเงินเนี่ยซะส่วนใหญ่นะ เพื่อนๆชาวมิถุนจริงๆนะคะ มันจะมีไอเดียอะไรแปลกใหม่ที่ต่อยอดงานของคุณเนี่ยได้ดีมากๆ เป็นช่วงสองสัปดาห์ที่ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไอเดียมันจะกระฉูด เออ มันจะนึกงานตรงนั้นออก นึกอะไรตรงนี้ออก มันจะโล่ง มันจะโลดแล่น เห็นไหม มันมีแต่ไพ่แห่งการทำงานทั้งนั้นเลยนะคะ <laughs> เนี่ย ใครที่ เอ่อ เหมือนกับงานเนี่ยมันต่อยอดกันเลยนะ มันต่อเนื่องกันเลยนะ งานเกี่ยวกับด้านงานศิลป์ งานเขียน การ เอ่อ เขาเรียกว่าเขียนนิยาย เขียนนิทาน พวกเนี้ย งานศิลปะอะไรพวกเนี้ยค่ะ มันจะสร้างเงินสร้างทองให้คุณมากๆเลย สองสัปดาห์นี้เป็นสองสัปดาห์ที่เรียกเงินเรียกทองจริงๆ เงินทองเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ทั้งเจ็ดเหรียญ สองเหรียญ เอ่อ ไม่ว่าจะลงทุนทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับผลกำไรจากการลงทุนของคุณด้วยก่อนหน้านี้ ถ้าคุณไปลงทุนไป เอ่อ ไปลงทุนไว้ตรงนั้นตรงนี้ อ่า ซื้อของมาขายไปอะไรแบบนี้ค่ะ คุณก็จะได้เห็นผลกำไรมากๆ ในช่วงสองสัปดาห์นี้ คุณจะขายของดีมาก การเงินการทองของคุณเนี่ย หมุนเวียนนะคะ หมุนเวียน คล่องปื๊ด คล่อง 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 ไม่มีสะดุดเลยค่ะ ไพ่สองดาบออกมาบอกว่าอะไร ออกมาบอกว่า ช่วงนี้นะคะ การติดต่อการเจรจาการสื่อสารในเรื่องของขายงาน ในเรื่องของผลงาน ในเรื่องของการค้าการขาย กำไรมาเงินทองเฟื่องฟู ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะไพ่มันเด่นมาในเรื่องของการเงินการงานนะคะ เด่นมากๆ อ่า เด่นมากๆจริงๆ ทำอะไรเจรจาอะไรก็จะประสบความสำเร็จ คำพูดคำเจรจาเป็นเงินเป็นทอง ช่วงสองสัปดาห์นี้ ใครมีอะไรโปรเจกต์อะไรที่จะต้องไปคุยงานไปเลยไปคุยเลย มีโครงการอะไรไว้จะไปตกลงไปขายงานอะไรไปเลยจริงๆนะคะ ประสบความสำเร็จบอกได้เลยว่าล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะไพ่ King of Wands เนี่ยออกมาการันตีว่า ในเรื่องของความสำเร็จ แล้วส่งผลอะไรคะ ส่งผลให้กับเพื่อนๆชาวมิถุนในช่วงสองสัปดาห์นี้นะคะ เป็นช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่คุณมีความสุขมากๆ เป็นช่วงสองสัปดาห์ที่คุณจะได้ปรนเปรอตัวเองนะคะ มีความสุขกับคนที่คุณรัก ครอบครัวแฮปปี้ ครอบครัวสุขสันต์ อยากจะไปเที่ยวไหน อยากจะซื้ออะไร อยากจะไปทำอะไรนะคะ มันเป็นช่วงสัปดาห์ที่คุณรู้สึกว่าคุณจะได้ผ่อนคลาย อะไรที่มันติดขัดก็ราบรื่น มีความสุขที่สุด อาอาจจะมีเวลาไปพักผ่อนกับคนที่คุณรัก หรือพาครอบครัวไปเที่ยวไปพักผ่อนหย่อนใจในช่วงปลายปลายเดือนอย่างเงี้ยค่ะ เพราะ ช่วงสัปดาห์ ช่วงสัปดาห์แบบหนึ่งถึงสิบหกนะคะ สิบหก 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 สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ประมาณเนี้ย คุณจะได้แบบประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินมากๆ และช่วงสุดสุดสัปดาห์สุดท้ายของเดือนใช่ไหมคะ คุณก็จะมีเวลาว่าง อาจจะได้ไปพักผ่อนกับครอบครัวกับคนรัก ใช้เงินใช้ทองแบบสบายอกสบายใจ จริงนะ มันเป็นอะไรที่ดีมากๆ ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะคะ จริง ไม่มีไพ่แบบอุปสรรคแล้วก็ปัญหาเลย ไปดูไพ่นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆชาวมิถุนคะ โอ้ peaceful peaceful resolution resolution นะคะอ่า แล้วก็จะเป็นไพ่ There's something better แล้วก็จะเป็นไพ่ trust นะคะ ในช่วงสองสัปดาห์นี้นะคะ ไพ่ใบนี้ออกมาว่า มันจะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างสันติ นั่นหมายความว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้ว คือก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนหน้านี้หรือในขณะที่คุณเข้ามาฟังคลิปเนี่ย มันอาจจะมีปัญหาบ้างอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ทุกอย่างมันจะ มันจะถูกแก้ได้อย่างเรียบร้อย มันจะมีแต่ความสงบสุขเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงสองสัปดาห์นี้ทุกอย่างราบรื่น แล้วก็ในเดือนถัดไป ในเดือนถัดไปนะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง หรือมีสิ่งดีๆที่ดีกว่าในสองสัปดาห์นี้รอคุณอยู่ก็ได้นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดการจัด เอ่อ เขาเรียกว่าแก้ไข เอ่อ เหมือนกับเป็นการเชื่อมต่อ เชื่อมต่อในเรื่องของการงานการพูดการเจรจาไว้ในเดือนหน้าด้วย มันจะเป็นอะไรที่ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นแล้วก็จงศรัทธาในตัวเอง มันจะพาคุณนะคะ ไปในทิศทางที่ดีแล้วก็เป็นบวกเสมอ คิดดีทำดีนะคะ คิดดีทำดีแล้วก็เชื่อมั่นในความดี เชื่อมั่นในพระเจ้า เชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเป็นไปในทิศทางในความเชื่อของคุณด้วยค่ะ คิดบวกก็จะพาชีวิตไปในทิศทางที่บวกบวกขึ้นนะคะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้ค่ะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ กด อะไรนะ Super Thanks นะคะ ให้กับ channel ของเราด้วยคลิปนี้ก็ลาไปก่อนมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ